อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด review ใหม่ๆที่จะเข้ามา ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาพร้อมกับเจ้าตัวนี้นะครับ ปืนอัดลม ซี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ พอดีว่ามีลูกค้าหลายท่านเนี่ยซื้อปืนรุ่นนี้ไปแล้วนะครับ แล้วเวลาเล่นเนี่ย ตัวนกเนี่ยมักจะเข้าไปค้างที่ตัวสไลด์นะครับ สไลด์ตัวนี้นะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ ปกติเนี่ยเวลาปืนสั้นอัดลมทั่วไปเนี่ยมักจะไม่มีนกนะครับ หรือว่ามีนกเนี่ยก็จะง้างไม่ได้นะครับ แต่ว่าบางตัวเนี่ยที่มีลูกเล่นเยอะ อาจจะก่อให้เกิดปัญหาจุกจิกเล็กน้อยครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติของปืนสั้นอัดลมอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ได้ทำกลไกมาให้เหมือนพวกอัดแก๊สนะครับ ที่มีหลังอ่อนมีอะไร ให้เป็นระบบนะครับ แต่ว่าเนี่ยทำมาเพื่อให้ดูว่ามันเสมือนจริงเนาะ เห็นไหมครับ แต่ข้อเสียของมันนะครับ คือเวลานกเนี่ยมันเข้าไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เด้งกลับมาโดยที่มันยังไม่ล็อก เกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง โดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดจากการที่ผู้เล่นเนี่ยค่อยๆขึ้นสไลด์ไปโดยที่สไลด์ยังไม่ทันสุดนะครับ แบบยังไม่ทันได้ล็อกอะครับ แล้วก็ทำให้นกเนี่ยเข้าไป ปุ๊บเข้าไปข้างในก่อน เห็นไหมครับแค่ก็ติดเล็กๆน้อยๆละนี่ เสื้อเนี้ยเป็นเรื่องปกตินะครับ เห็นไหมติดแล้วต้องขยับออกนิดนึง นี่ครับปุ๊บเรากลับมาได้ ปกติเนี่ยเวลาเล่นพวกที่เป็น ง้างนกได้เนี่ยแนะนำให้ขึ้นสไลด์แล้วปล่อยให้เร็วนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ ตัวนกเนี่ยง้างมาสุดเลย ถ้าค่อยๆถ้าค่อยๆขึ้นสไลด์ก็ได้แต่ว่าควรดึงให้สุดเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ปล่อยนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ถ้าเราค่อยๆขึ้นสไลด์เหมือนที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวสไลด์เนี่ยมันจะค่อยๆไปค่อยๆไป แล้วตัวนกเนี่ยบางทีมันยังไม่เข้าล็อกแบบนี้นะครับ ฟังเสียง เห็นนะครับบางทีมันยังไม่เข้าล็อกหรืออาจจะได้ยินเสียงเล็กๆน้อยๆอาจจะคิดว่ามันเข้าแล้ว แต่ความจริงแล้วมันยังไม่เข้านะครับ มันเลยทำให้ตัวนกเนี่ยไหลกลับมาได้นะครับ เวลาที่นกติดเนี่ยควรทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อันนี้แมกกาซีนนะครับ ปกติมันก็จะอยู่ข้างในตัวปืนเนาะ ถ้าเวลานกติดอยู่ข้างในตัวสไลด์นะครับทำการถอดแมกกาซีนออกมานะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เจ้าตัวน็อตตัวนี้นะครับ เราทำการไขมันออกมานะครับ อันนี้เราพูดถึงในกรณีที่นกมันติดนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ติดเราค่อยไขให้ดูกันเนาะ ในกรณีที่นกติดนะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะนี่แบบนี้นะครับ เห็นไหม แบบนี้ ตัวนกเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างในแบบนี้ก็ได้ อุ้ยทีนี้สักครู่นะครับ จะทำให้ดูใหม่ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอลั่นทิ้งไปก่อน โอเค อ่า เวลาที่นกติดนะครับ มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมเลย นี่ เวลาที่อยู่ในลักษณะแบบนี้ปุ๊บ ทำไง ก็คือเอาแมกกาซีนออก แล้วก็ไขน็อตตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วค่อยๆเปิดนะครับ เวลาเปิดเนี่ยก็เบาๆหน่อยครับ เพราะว่ามันอาจจะดีดแล้วกระแทกมือด้วยนะครับ สักครู่นะครับ ไม่ค่อยถนัด โอเค แบบนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ลูกสูบยังอยู่ตรงนี้ คือยังไม่ได้ลั่นออกไปนะครับ พยายามครอบมันให้โอเคอยู่ก่อนนะครับ แล้วก็ลั่นทิ้งนะครับ โอเค นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยง้างออกมา แล้วก็เอานกเนี่ยกลับออกมานะครับ ไขกลับให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ปกตินะครับผม ส่วนใหญ่เวลาที่ลูกค้าถามมาเนี่ยว่าให้แนะนำปืนอัดลมรุ่นไหนนะครับ ส่วนใหญ่ร้านก็จะแนะนำตัวที่เป็นกล็อกนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกนะครับ เรื่องของระบบนะครับ แต่ว่าลูกค้าที่สั่งส่วนใหญ่ก็อยากได้ความเหมือนจริงนะครับ ก็คือพวกนี้มันง้างนกได้ใช่ไหมแล้วก็มีช่องคัดปลอกเนี้ย ก็ลูกค้าจะชอบแบบนี้ครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันจะมีปัญหาจุกจิกในเรื่องระบบนิดๆหน่อยๆ อย่างที่บอกครับเวลาเล่นก็พยายามขึ้นสไลด์นะครับ นะครับ ขึ้นให้สุดปล่อยให้เร็ว แต่การปล่อยเร็วมากๆ ส่งผลต่อลูกสูบเหมือนกันนะครับ ทำให้ลูกสูบเนี่ยอาจจะให้ดันลูกแรงขึ้นแล้วลูกอาจจะไหลออกมาก็มีผลได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการเล่นปืนสั้นอัดลมที่สามารถง้างนกได้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงจะลองเอามาเปรียบเทียบกับพวกที่ง้างนกไม่ได้ดูนะครับ ว่ามีความแตกต่างหรือว่าข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ให้ข่าวสารใหม่คลิปใหม่ๆรวมถึงปืนใหม่ที่จะเข้ามาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ